สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับเทพเจ้าแห่งบูรพาทิศ ที่เราเคารพ ศรัทธากราบบูชาน้อมรำลึกถึงหลวงปู่เหนือเศียรเกล้านะครับ มาพบกันครับในช่วงเช้าๆครับวันนี้กับสะออนอุดร TV ครับพูดคุย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องราวของวัตถุมงคลหลวงปู่ทิมกันต่อ ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีดีใจด้วยสำหรับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่โชคดีนะครับแจ้งข่าว มาให้รับรู้รับทราบเนาะยินดีด้วยครับยินดีด้วยเฮงๆปังๆร่ำรวยกันไป หลายหลายคนนะครับหลายคน ยินดีด้วยนะครับไม่ผิดหวังครับบารมีหลวงปู่ ส่วนตัวผมเองนะก็โชคดีอยู่ครับโชคดีโชคดี โชคดีครับทะลุเป้าอยู่นะครับ ไปที่6หลักอยู่นะครับไปได้โชคอยู่6หลักอยู่นะครับผม วันนี้ก็สายๆก็ ว่าจะเดินทางไปทำบุญสักหน่อยนะครับ เพิ่มบารมี แผ่เมตตาบารมีให้กับพ่อพายกุมารแม่บัวแม่ส้มแม่นมทั้ง5แล้วก็ ส่งผ่านไปยังหลวงปู่ด้วยครับ เดี๋ยวสายๆนั่นแหละก็ถือโอกาสทำคลิป ลงคลิปก่อนในช่วงเช้าเป็นการทักทาย เมื่อวานไม่ได้ลงนะครับเมื่อวานไม่ได้ลงนะครับพอดี พาคุณแม่นะไปเช็ค วันเวลาในการนัด เพื่อที่จะเตรียมผ่าตัดในรอบ2นะครับนานแล้วล่ะนะครับใกล้เวลามาแล้วนะ ก็เลยไปตรวจ วันเวลา สักหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงโควิดบางที่นะครับโรงพยาบาลเขาปิดนะครับปิดห้องผ่าตัด ก็ต้องไปตรวจเช็คเพื่อความ ชัดเจนนะครับความแน่นอน เอาละครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันพิมพ์ หลวงปู่ทิมที่อยู่ข้างหน้านี้เป็นพิมพ์เศียรโตนะครับเป็นพิมพ์เศียรโต จัมโบ้นะครับพิมพ์เศียรโตจัมโบ้ เพราะเดี๋ยวจะเอาไปเลี่ยมครับเอาไปเลี่ยมผมจะเอาไปเลี่ยมมันจะมองไม่เห็นเนื้อ ผ่านไปทางโน้นก็จะเอาไปเลี่ยมสักหน่อยนี่เนี่ยพวกเนี้ยผมจะเอาไปเลี่ยมทั้งหมดเลยนะครับนี่ เป็นบล็อกไม้นะครับ นี่ครับบล็อกไม้จะเอาไปเลี่ยมทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นเนื้ออันนี้เป็นกระดูกพายนะครับที่ หาไม่มีแล้วตอนนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีแล้วล่ะครับ เนี่ยอย่างเช่นพวก ฝังก้านธูปแบบนี้ครับเก่าๆแบบนี้ ไม่มีแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนแล้วเนาะเพื่อนเนาะ ก็จะไปเลี่ยมสักหน่อยนะครับ ไปเลี่ยมพอเลี่ยมแล้วก็มันเวลาเอามาส่องมันก็จะไม่เห็นนะ รวมทั้งขุนแผนที่เราร่วมทำบุญกันไปนะครับนี่เก็บไว้ให้ดีเลยนะครับ ส่งผ่านถึงลูกหลานมีพุทธคุณสูงยิ่งครับไม่ต้องห่วง แล้วก็พิมพ์พวกนี้ครับพิมพ์หงพลายเนี่ยมีอันนี้พิมพ์สำเร็จธรรมนะครับนี่ พิมพ์จูงพลายครับพิมพ์จูงพลายสำเร็จธรรมครับ บรรลุธรรม ก็เก็บไว้สักหน่อยอยู่นะไม่ได้เยอะอะไรนะครับเพราะเดี๋ยวจะเอาไปเลี่ยมครับเดี๋ยวมันหมดแล้วหมดนี่ครับ นี่กระดูกพายสุดจัดนะครับ กระดูกขาวมาก หรือเป็นพิมพ์โบราณพิมพ์พวกนี้ครับพิมพ์พวกนี้ นี่ครับพิมพ์อันนี้เศียรโตเศียรโตแต่ไม่ใช่จัมโบ้นะครับเศียรโต นี่ครับที่ฝังกระดูกแบบนี้ก็เก็บ มันจะค่อนข้างจะเริ่มหายากไปแล้วนะครับ แล้วก็ สมเด็จอย่างนี้นะครับ ปกติแล้วสมเด็จเนี่ยจะไม่ค่อยเจอฝังอะไรนะครับ ผมก็เก็บแปลกๆเก็บ แบบนี้ไว้นะครับ สมเด็จก็อันนี้มันฝังพิเศษนะครับนี่นะครับ รวมทั้งพิมพ์พวกนี้ครับ แบบนี้สุดยอดครับสบายใจได้เนี่ยครับฝังพิเศษแบบนี้นะครับ โอเคนะครับก็จะไปเลี่ยมสักหน่อยเลี่ยมสักหน่อย นะ รวมทั้งพิมพ์เหล่านี้ก็เดี๋ยวมันเลี่ยมไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็มาแบ่งไปอีก สายบุญมาแบ่งผมก็ใจอ่อนนะครับ นี่นะครับผม พิมพ์ใหญ่สวยครับเนื้อพาย ฟูๆเต็มๆนะครับแล้วก็หลังกด เหรียญเสมาแบบนี้ครับผม ก่อน15ครับ บอลเก่าด้วยครับสุดยอดครับน้ำวงน้ำว่านขึ้นธรรมชาติมากนะครับดูนะครับ เมื่อวานก็ โชคแล้วก็ทีนี้พอได้บอกกับปู่ย่าแล้วก็จะคงจะได้ไป ให้นางรำนะครับนางรำมารำถวาย บวงสรวงสักหน่อย เดี๋ยววันนี้ก็จะเดินทางไปทางโน่นแหละครับคำชะโนดสักหน่อยนะบอกปู่ย่าครับ โอเคนะครับพูดคุยกันด้วย พระ ผงพายกุมารนะครับพิมพ์เศียรโตจัมโบ้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปเข้ากรอบแล้วเลี่ยมแล้วมันจะมองไม่ชัดเดี๋ยวขออนุญาตนะครับได้เอามา ให้ชมเนื้อกันสักหน่อยเนาะเพื่อนเนาะวันนี้ นี่นะครับ องค์ใหญ่ครับองค์ใหญ่ เนื้อจัดมากครับพายเยอะมากครับ ดูนะครับมันไม่สวยหรอกพระนะ แต่เต็มเปี่ยมด้วยพลังพุทธคุณ ดูข้างหลังเขาฝังนะครับ มีหลายคนที่เขาเป็น จะว่าเซียนพระก็ได้เนาะเขา ไปเก็บสะสมพระใน ยุคเก่าอะนะก็ไป จะว่าติดยึดก็คงไม่เชิงนะครับเขาคงศึกษาพอสมควรพอมาเจอพวกนี้เขาไม่ชอบนะเขาบอกว่าเนื้อไม่ใช่อะไรยังไม่ใช่ นะครับเขาบอกไม่มี ถ้าไม่มีก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะแบบนี้เนาะเพื่อนเนาะ ไม่เป็นไรครับศรัทธาเรานำนะครับสุดยอดครับไม่ผิดหวังครับผมบอกเลยไม่ผิดหวังครับ นี่นะครับ ก็เอามาให้ชมกันว่ามันมีแบบถ้าเผื่อเพื่อนไปเจอเก็บเลยนะครับ จับแรงไม่ได้เดี๋ยวมันหลุด นี่นะครับเศียรโต มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับไซส์พิมพ์เดียวกันเลยนะครับพิมพ์เดียวกันนะครับ นี่นะ คนละเนื้อออกจากนี้อันนี้จากเนื้อขาวอันนี้ออกจะไป ยุคยางนาสักหน่อยนะครับแต่อันเดียวกันเป๊ะพิมพ์ทรงอะไรต่างๆจะเป็นซุ้มก็ดีเป็นองค์ท่านก็ดีหน้าตาจีวรเหมือนกันทุกประการนะครับ แต่ว่ามันคนละวาระการสร้างนะ ดูนะครับ คนละเนื้อคนละอะไรนะครับ ส่งผ่านมาครับแต่ถ้าไปเจอองค์สององค์มันดูไม่ได้หรอกครับมันบอกไม่ได้หรอกครับยังไงก็บอกไม่ได้ เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวมาส่องเนื้อกัน แล้วก็อีกองค์หนึ่งครับตัวนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเลี่ยมนะครับ ไม่เคยเอามาลงนะนี่นะ นี่เลยครับพิมพ์เดียวกันเป๊ะเลยนะครับผมนี่ไซส์เป๊ะทุกอย่างประการทุกประการครับ แต่ตัวเนี้ยนะครับมันเป็นพิเศษอยู่เป็นพิเศษอยู่ เนื้อเขาแกร่งครับเนื้อเขาแกร่ง จะพิมพ์อะไรได้หมดนะครับ เพื่อนๆดูนะครับวันนี้ก็เอามาให้ชมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เพื่อนๆเห็นประการใดก็ นี่นะเศียรโตอันนี้นะเพื่อนๆนะเศียรโตอันนี้เดี๋ยว มันเป็นเศียรโต เศียรโตนี่แหละเนี่ยพูดถึงเศียรโตนี่นะเศียรโตอันเดียวกันนี่แหละแต่อันนี้มันเป็นเศียรโตจัมโบ้นะครับ เศียรโตจัมโบ้นะครับเขาใหญ่กรอบกระจกใหญ่ครับ ตัวนี้สุดยอดนะครับเคลือบ ด้วยนะครับเคลือบด้วยยางนาด้วยนะครับ เคลือบด้วยน้ำมันชโลมน้ำมันพระเจ้าตาก ลงอยู่ได้นานครับ แต่พิเศษมันอยู่ตรงไหนพิเศษอยู่ตรงนี้ครับนี่ พิเศษมันอยู่ตรงฝังเหรียญนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเหรียญอันนี้นะมันมีเยอะอยู่นะครับมันมีหลายวาระอยู่แต่ผมไม่ได้ลงหรอกบางอย่างข้อมูล ที่มันไม่ชัดเจนผมก็ไม่อยากเอามาลงนะ มันมีหลายวาระการสร้างอยู่นะครับ หลากหลายพิมพ์อย่างเช่นพิมพ์นี้ก็เหมือนกันนะ มันเป็นข้อมูลที่เอามาให้พวกเราได้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเรียกว่าเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ แต่มันไม่ใช่ห่วงเชื่อมที่อีกวาระการสร้างหนึ่งนะครับเป็นอีกอันหนึ่งนะครับวาระหนึ่งนะครับ นะห่วงเชื่อมอันนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงเก่า ทีนี้พิเศษมันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ตรงโค้ดนี่ครับ มันอยู่ตรงโค้ดครับเพื่อนๆมันอยู่ตรงโค้ดครับ มันอยู่ตรงโค้ดนี่ครับโค้ดนี้ นี่นะ มันเป็นโค้ด ปิติพรนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ คมสายตาหลวงปู่ตัวนี้มันเห็นอยู่หลายองค์หลายวาระอยู่นะครับ มันจะไม่เหมือนกันหรอก นะครับเพราะฉะนั้นก็ว่ากันไปครับศึกษากันไปครับมันมีอยู่นะครับ ดวงตาของท่านรวมทั้งใบหน้าเนี่ยมันจะมี เส้นสายอะไรไม่เหมือนกันรวมทั้งตัวพอขีดนะครับตัวพอขีดข้างล่างแล้วก็ ยันแตกอุเปิดอุปิดนะอุณาโลมนะครับตัวนี้มันเปิดปิดมันมีให้ดูอยู่แต่ตัวนี้นะไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับโค้ดปิติพรนี่ นะครับมันมีข้อมูลอยู่นะครับโค้ดปิติพรตัวผมก็ไป ดูอยู่เหมือนกันนะครับแต่มันไม่ค่อยเจอมันอ้างอิงยากอยู่นะครับ ตัวปิติพรมันเป็นชื่อร้านทอง ร้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะมันเป็นร้านทองร้านหนึ่ง เป็นร้านเพชรทองปิติพรนะครับอยู่แถวราชวัฒน์นะครับ เพื่อนๆที่มีข้อมูลก็ส่งข้อมูลกันมานะปิติพร นะเป็นร้านทองปิติพรราชวัฒน์เขาก็ไปเอาเหรียญของหลวงปู่ทิมเนี่ยมา กดนะครับไปบูชามากดแล้วก็เป็นของร้านนะร้านทอง คงจะได้ถวายทองเป็นเจ้าภาพร่วมสร้างกับทางวัดอยู่พอสมควร นะครับมันมีไม่ใช่เฉพาะเหรียญเดียวนะมันมีหลายเหรียญด้วยเหรียญเจริญพรเหรียญอะไรต่างๆก็มีนะครับแต่จะเป็นโค้ดปิติพรแบบนี้แหละ นะครับ นะร้านทองที่ขึ้นชื่อมันก็จะมีร้านทอง วิสรุตนะวิสรุตวณิชนะครับอยู่ทางเฟื่องนครถนนเฟื่องนคร กับร้านทอง ปิติพรนะครับเพชรทองปิติพรนะครับอยู่แถวราชวัฒน์นะครับ นะเป็นเรื่อง ข้อมูลบางส่วนที่พอลึกๆกว่านั้นก็ต้องไปสืบค้นกันอีกนะครับเนี่ยโค้ดตัวนี้นะครับ สุดจัดนะครับตัวนี้นะเพื่อนๆมี ยังไงก็ทักกันเข้ามาด้วยเนาะ เนี่ยเดี๋ยวจะไปเลี่ยมนะครับเป็นเศียรโตนะครับจัมโบ้นะครับเศียรโตจัมโบ้ แล้วก็พิมพ์อื่นก็จะเอาไปเลี่ยมสักหน่อยนะครับ ทีนี้ก็ มานึกถึงไอ้ตัวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณนั่นเพื่อนนี่นะ มันเกี่ยวกันหรือเปล่าไม่รู้นะที่เป็นโค้ดทอง เนี่ย ที่เป็นโค้ดทองนี่ครับมันมีโค้ดเนี่ยผมว่ามันต้องมีที่มานะครับเนี่ย เริ่มสักจะหวงแล้วนะครับท้าวเวสองค์เนี้ยนะครับ หลายกลุ่มก็ยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรยังไม่เป็นที่ แพร่หลายกันว่างั้นนะ เนี่ย อันทองตัวเนี้ยไอ้ท้าวเวสตัวเนี้ย แต่หลายคนเอาไปใช้แล้วเกิดพุทธคุณมากนะครับนี่กดทองนะครับเห็นไหมแล้วก็มีโค้ดศาลา ครับ องค์ที่มีก็ไม่มีนะไม่มีทองก็มีนะครับแต่ เป็นโค้ดศาลาเฉยๆเนี่ยโค้ดมีแต่โค้ดศาลาแต่ไม่มีปั๊มทองก็มี นะก็ศึกษากันต่อไปเนาะ นี่ครับมันน่าจะมีอะไรที่ เชื่อมโยงกันหรือเปล่านะ หมดหรือยังพิมพ์นี้ มันยังมีอีกนั่นเพื่อนนะนี่มันยังมีอีกอยู่นั่นนี่ อันนี้นี่อันนี้ผมก็จะเอาไปเลี่ยมเหมือนกันอันนี้มาจัด ขอท่านแล้วเนี่ยเคยบอกเพื่อนๆเนาะว่าจะขอห่มจีวรให้ท่านหน่อย น่าจะสมหวังแล้วล่ะครับนี่น่าจะได้ไปห่มจีวรให้ท่านแล้วนะสุดจัดนะครับตรงนี้นะครับ เนื้อแข็งมากนะครับ ดูนะครับ เป็นหนังช้างเลยนะครับแล้วก็หลังพิเศษด้วยนะครับหลังพระพุทธสุดยอดครับตะกรุดด้วย สังเกตดีๆมีโค้ดนะโค้ดศาลานั้นเพื่อนนะ สังเกตดีๆมันมีโค้ดนะครับผม กด ศาลานั่นนี่นะไม่ใช่ธรรมดานะครับ นี่นะครับ กดโค้ดศาลานะครับไม่ใช่ธรรมดานะ เอาไปเลี่ยมสักหน่อยนะครับ ของดีครับสุดห่วงเหมือนกันนะเนี่ยดูนะครับโค้ดศาลา นะครับจัดอยู่ในเศียรโตจัมโบ้นะครับเป็นพิมพ์โบราณนะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็นี้มาดูเนื้อสักหน่อยนะครับสองเนื้อก็ไม่เหมือนกันนะเนื้อนี่นะครับเนื้อครับ ติดมือฟูๆครับ นี่เลยนะครับผม เศียรโตครับเศียรโตเศียรโต หลวงปู่ทิมอิสริโกเทพเจ้าแห่งบูรพาทิศฝังพิเศษครับคิดการใหญ่ต้องเศียรโตครับ เปิดร้านค้าเปิดร้านรวงใหม่ทำกิจการใหม่ ขยับขยายงานใหม่ต้องไปขอพรขอบารมีหลวงปู่ครับแบบนี้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังครับ ดูนะ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับดูอีกองค์หนึ่งองค์ขาว นี่นะครับเนื้อขาว เขียวๆนะเป็นน้ำว่านเขาขึ้นมาเองนะ ไม่ใช่สีผึ้งนะเพื่อนนะเป็นว่านครับอันนี้หลุดลุ่ยหมดแล้วครับผมต้องรีบไปเลี่ยมละ ถ้าหล่นมือนะไม่ต้องพูดถึงนะครับ วันก่อนก็สายบุญก็มาขอแบ่งกริ่งชินบัญชรนะครับโอ้ยผมก็ ลูกๆเขาทำหล่นมือนะครับหล่นมือลงพื้นโอ้จมูกบี้เลยนะครับผมเสียดายมากก็ได้ เอาองค์ใหม่ไปให้เขาเนาะ กลายเป็นได้ดีไปเลยนะครับอย่างว่าละพระมีเจ้าของนะครับเขาเลือกอีกองค์หนึ่งกลับได้อีกองค์หนึ่งกลายเป็นดีไปเลย นี่ครับดูเนื้อนั่นเพื่อนนะ โอเคนะครับวันนี้เช้านี้เอามา ให้ชมกันนะครับ สบายสบายนะครับอากาศเย็นๆอากาศดีนะครับวันนี้เดี๋ยว จะไปทำบุญสักหน่อยนะครับใกล้จะเปิดภาคเรียนแล้วคงจะหา เวลายากละนะไปทำบุญสักหน่อย ทิศบุญให้กับพ่อพายแม่บัวแม่ส้มใส่บาตรทุกวันนะครับช่วงนี้ ก็ได้ผลทันใจทันตานะครับ จัดไปนะครับเมื่อวานนะโชคดียินดีกับทุกท่านด้วยนะครับก็ ปู่ไม่ทิ้งเราอยู่แล้วนะครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับผม ขอเอาครับขอเอา ขอไม่ต้องบนใดๆทั้งสิ้นนะครับหลวงปู่ทิมพ่อพายกุมารแม่บัวแม่ส้มนะครับไม่ต้องไปบนนะไม่ต้องไปบนท่านเป็น มีเมตตา สุดๆนะครับไม่ต้องไปบนว่าต้องโน่นนี่นั่นนะครับไม่ต้องเลยนะครับขอเลยเพียงแต่เรา ใส่บาตรให้กรวดน้ำให้ทำบุญอุทิศให้นึกถึงน้อมนึกถึง นะครับ ก็สุดๆแล้วนะครับก็เพิ่มบารมี นี่โค้ต"ปิติพรเอา ใครจะแคปหน้าจอไว้ก็แคปไว้เลยนะครับนี่นะครับ เอาไว้ดูครับโค้ต"ปิติพรครับ ได้ข้อมูลอย่างไรก็ทักกันเข้ามาบ้างนี่นะครับผม โอเค จัมโบ้ครับจัมโบ้นะเอาละคุยกันแค่นี้วันนี้นะครับยังมีอื่นๆอีกต่อกันไปเรื่อยๆนะครับต่อกันไปเรื่อยๆยังมีหลายอย่างที่จะต้องมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอีกนะครับสีผึ้งยังไม่หมด อันนี้ไอตัวที่ตัวท็อปเลยนะครับ สีผึ้งยังไม่หมดนะครับไม้ก็ แสดงความยินดีกับเจ้าของนะครับ พระมีเจ้าของนะครับทาง คุณสุวรรณเนาะทางครัวลำพู ท่านจองเอาไว้นะครับร่วมบุญเอาไว้สาธุสาธุ แล้วก็กัลยาณมิตรทางระยองด้วยนะหลายๆพื้นที่ทุกคนทุกพื้นที่เลยนะครับ ก็ยินดียินดีอย่างยิ่งนะครับมีอะไรเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ยินดีอย่างยิ่ง ตอนนี้ก็มีหลายคนสอบถามก็มาก็ถ่ายชัดๆบ้างเนาะถ่ายชัดๆบ้างถ้าอยู่ในกรอบได้ก็ยิ่งดีนะครับ ตอนนี้ดูแล้วบารมีหลวงปู่ทิมเริ่มกระจรกระจายไปแล้ว นะครับ บางคนก็ไปเจอตามแผงพระก็มีนะเอามามันเป็นของแท้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้แท้อยู่กับใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะมันกระจายไปหมดแหละตอนนี้มันก็ออกมาแล้วทีนี้คนก็รู้ รู้ก็ด้วยความสงสัยไม่เคยนั่นก็ศรัทธา ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ มีพลังมี อะไรเก็บก่อนก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ก็ ผมเองก็ยินดีนะครับที่ได้เผยแผ่บารมีปู่นะครับ ด้วยความศรัทธาเหนือเศียรเกล้านะครับ โอเคนะ วันนี้นะเพื่อนนะ ก็คงจะพบปะพูดคุยกันเพียงเท่านี้เดี๋ยวคุยกันใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับผม นะ โอเคนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ หวังว่าคงจะมีสาระบ้างไม่มากก็น้อยละวันนี้ครับ บุญรักษานะครับ ทุกท่านทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไป โอเคนะครับ บุญรักษาบุญรักษาครับทุกท่านทุกคน สวัสดีครับ